อาเซียนขอบคุณไทย ประกาศยกระดับแก้ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติในกัมพูชา รัฐบาลไทยประกาศมาตรการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติในกัมพูชา โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทย ประมาณ สามหมื่น ล้านบาทต่อปี และการค้ามนุษย์ โดยเน้นย้ำมาตรการต่างๆ เพื่อลดปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ รวมถึงความร่วมมือระหว่างประเทศ ข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น ระบุว่า กัมพูชาเป็นแหล่งศูนย์รวม อาชญากรรมข้ามชาติระดับโลก เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ ซึ่งมีมูลค่ากว่า หกแสน ล้านบาทต่อปี โดยประเทศไทยมีมาตรการสำคัญดังนี้ ด้านความมั่นคง เพิ่มการควบคุมชายแดนอย่างเข้มงวด ด้านเทคโนโลยี ตรวจสอบเส้นทางการเงิน ระงับการให้บริการอินเทอร์เน็ต และยึดทรัพย์ผู้กระทำความผิด ด้านการค้า ระงับการส่งออกสินค้า เช่น ไฟฟ้า น้ำมันเชื้อเพลิง ด้านความร่วมมือระหว่างประเทศ ประสานงานกับประเทศต่างๆ และองค์กรระหว่างประเทศ ทั้ง ยู เอ็น โอ ดี ซี ตำรวจสากล และตำรวจอาเซียน ซึ่งไทยจะเป็นศูนย์กลางปฏิบัติการร่วมในภูมิภาค โดยมีเป้าหมาย สาม เดือนให้ภารกิจสำเร็จ อี พี นี้ แอดมินจะพาไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียน พวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว ก็ไปฟังความคิดเห็นกันเลยครับ ความคิดเห็นของชาวอาเซียน ท่านแรกครับ มาตรการที่เข้มงวดของไทยในการแก้ปัญหา กัมพูชา ควรร่วมมือกับไทย และนานาชาติอย่างจริงจัง อย่าปล่อยให้ประเทศกลายเป็นแหล่งอาชญากรรมข้ามชาติ เพราะมันส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของภูมิภาค ขอบคุณไทยจากมาเลเซีย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ มาตรการเข้มข้นและรอบด้านดีมาก แต่ไทยควรเพิ่มบทลงโทษพวกอาชญากรข้ามชาติ ให้หนักเหมือนสิงคโปร์ประเทศของฉัน ส่วนกัมพูชา อาเซียนควรขับออกจากการเป็นสมาชิก โทษฐานในการให้แหล่งกบดานอาชญากรระดับโลก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ชื่นชมความพยายามของไทยในการปราบปรามพวกแก๊งอาชญากรข้ามชาติ น่าจะมีคนอินโดนีเซีย เพื่อนร่วมชาติของฉัน ตกเป็นเหยื่ออยู่ในกัมพูชา เหมือนที่ไทยเคยช่วยออกจากเมียนมา กัมพูชา ต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้าน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ อาชญากรรมข้ามชาติที่อยู่ในกัมพูชา ฝั่งชายแดนติดกับไทย ตอนนี้เริ่มย้ายฐานมาตั้งอยู่ฝั่งติดกับชายแดนเวียดนามประเทศของฉันแล้ว คิดว่ารัฐบาลเวียดนามน่าจะใช้มาตรการเหมือนกับไทย ตัดไฟฟ้า ตัดน้ำมันเชื้อเพลิง และระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ต จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ประเทศกัมพูชา คือแกะดำส่วนเกินของอาเซียน ส่วนคนเขมรก็เหมือนขยะสิ่งปฏิกูลในชุมชนอาเซียน อยากให้รัฐบาลเวียดนามของเรา ตัดความสัมพันธ์ทุกด้านกับกัมพูชา เพราะไม่มีประโยชน์ เสียเวลาพัฒนาประเทศ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ต้องขับไล่พวกค้ามนุษย์ และสแกมเมอร์ออกไปจากอาเซียน หลายปีแล้วที่อาชญากรพวกนี้ทำลายเศรษฐกิจและสังคมอาเซียน ที่มั่นสุดท้ายของพวกมันอยู่ที่กัมพูชา หวังว่าจะไม่มีประเทศไหน รับพวกมันเข้าไปอีกนะ ขอบคุณไทยจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ยกย่องความพยายามของไทยในการแก้ปัญหา และกัมพูชาควรหยุดเป็นแหล่งซ่องสุมอาชญากร เมื่อก่อนในประเทศลาวของฉัน ก็มีอาชญากรข้ามชาติอยู่ที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ แต่ตอนนี้มีน้อยลงมาก เพราะถูกจีนปราบปรามอย่างหนัก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ มาตรการตัดไฟฟ้า ตัดน้ำมันเชื้อเพลิง และระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของไทย ใช้ได้ผลดีที่ชายแดนเมียนมาประเทศของฉัน รู้ว่าผู้นำและคนในรัฐบาลกัมพูชา มีผลประโยชน์กับพวกอาชญากร ถ้าไม่ร่วมมือกับไทย ปราบปราม กัมพูชา ก็พังทั้งประเทศ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ในฐานะคนกัมพูชา ขอบอกเพื่อนชาวอาเซียนว่า ข้อกล่าวหาของไทยเป็นเรื่องเกินจริง ตลอดเวลารัฐบาลกัมพูชา ได้พยายามอย่างหนักในการปราบปรามอาชญากรข้ามชาติทุกประเภท ต้องขอความเป็นธรรม ไม่ใช่จะกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐาน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เพราะความอิจฉาที่คนไทยเห็นกัมพูชา ประเทศของเราเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง จึงหาเรื่องใส่ร้ายให้นานาชาติมองกัมพูชาเสียหาย เพื่อจะลดทอนการเติบโตของเศรษฐกิจ กัมพูชา มีผู้นำที่ดี และประชากรที่มีคุณภาพ ไม่จำเป็นต้องพึ่งอาชญากรรมในการพัฒนาประเทศ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ การระงับอินเทอร์เน็ตของไทย เป็นมาตรการที่เด็ดขาดสำหรับจัดการกับพวกอาชญากรรมทางไซเบอร์ กัมพูชาด้อยพัฒนา จึงปล่อยให้มีอาชญากรรมข้ามชาติเต็มประเทศ แถมยังรับผลประโยชน์อีกด้วย คนมาเลเซียเพื่อนร่วมชาติของฉัน ก็ถูกหลอกไปที่นั่นเยอะ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ขอให้ไทยเอาจริงกับมาตรการนี้ เป็นกำลังใจให้จากสิงคโปร์ จัดการพวกอาชญากรรมข้ามชาติให้หมดก่อน แล้วค่อยจัดการกับกัมพูชา สำหรับสิงคโปร์ยังยืนยันเหมือนเดิม ให้ขับกัมพูชาออกจากสมาชิกอาเซียน อยู่ไปก็เป็นตัวถ่วง และทำให้อาเซียนเสียหาย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ถึงไทยถ้าต้องการความร่วมมือจากอินโดนีเซีย ก็ขอให้แจ้งผ่านกระทรวงการต่างประเทศได้เลย เพราะประเทศอินโดนีเซียของฉัน ก็ได้รับผลกระทบจากอาชญากรพวกนี้ ทั้งเศรษฐกิจและสังคม กัมพูชาสมควรได้รับการลงโทษจากอาเซียน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ถูกต้องแล้ว ที่ไทยตัดไฟฟ้าตัดน้ำมันเชื้อเพลิง และระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ต เพราะเป็นทรัพยากรที่กัมพูชา เอาไปใช้ในขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ คนที่ซวยก็เป็นประชากรเขมรหน้าโง่ ที่เชื่อคำหลอกลวงของตระกูลฮุน และอย่าหวังว่าเวียดนามประเทศของฉันจะขายให้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ไม่โง่ก็ไม่ใช่เขมร และเวียดนามคงไม่ขายน้ำมันให้ เพราะในประเทศก็ไม่พอใช้อยู่แล้ว และถึงมีก็ไม่ขายให้ เพราะเขมรทำตัวไม่น่าเชื่อถือ พูดอย่างทำอย่าง และก็แว้งกัดเวียดนามได้ทุกเมื่อ ปล่อยให้มันไปหาทางซื้อจากที่อื่นเอาเอง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่แล้ว เพราะองค์การสหประชาชาติออกมาระบุเองว่า กัมพูชาคือแหล่งอาชญากรรมข้ามชาติระดับโลก ถ้าผู้นำกัมพูชายังกลัวจะเสียผลประโยชน์กับพวกอาชญากรรมเหล่านี้ รับรองว่ากัมพูชาจะถูกคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ และถ้าเป็นจริง ก็ดีใจด้วยนะจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ฉันคนกัมพูชาไม่เห็นด้วยกับการกระทำที่รุนแรงของไทย เพราะมันส่งผลกระทบกับคนกัมพูชาเกือบทั้งประเทศ การกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐาน และอ้างรายงานขององค์การสหประชาชาติ มันไม่ถูกต้อง เพราะองค์การสหประชาชาติก็มั่วเหมือนกัน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เห็นด้วยกับมาตรการของไทยจากสิงคโปร์ พวกอาชญากรข้ามชาติ พยายามนำเงินผิดกฎหมายเข้ามาฟอกในสิงคโปร์ แต่ด้วยความโปร่งใสของรัฐบาลสิงคโปร์ จึงออกมาตรการเข้มงวดและบทลงโทษอย่างรุนแรง ทำให้พวกอาชญากรใช้รัฐบาลกัมพูชาฟอกเงิน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ อาชญากรข้ามชาติเหล่านี้ ถ้าอยู่ในกัมพูชาไม่ได้ ก็ต้องหนีเข้ามาอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษ ทางภาคเหนือของประเทศลาว และถ้าเข้ามาจริง ก็จะถูกไทยใช้มาตรการแบบนี้ คนลาวในพื้นที่ รวมทั้งฉันด้วยก็คงจะเดือดร้อนแน่นอน ความคิดเห็นของชาวอาเซียน ท่านสุดท้ายครับ ข้อเสนอจากสิงคโปร์ ถ้ากวาดล้างพวกอาชญากรรมข้ามชาติในกัมพูชาหมดแล้ว ขอให้ทุกประเทศลงมติ ขับกัมพูชาออกจากสมาชิกอาเซียน เพราะกัมพูชาทำความเสียหายให้กับอาเซียน ทั้งมูลค่าทางเศรษฐกิจและความน่าเชื่อถือ นี่เป็นแค่ความคิดเห็น บางส่วนของชาวอาเซียน ไม่ใช่ความคิดเห็นของคนทั้งอาเซียนครับ